คันนี้ก็ น่ารักไม่เปลี่ยน สวัสดีครับผมโอตะบ้านนอกแห่งอาณาจักรล้านนานะครับ วันนี้ผมก็จะมา reaction ซิงเกิลที่ 11 ของ BNK48 กันนะครับซึ่งมี CGM48 ผสมอยู่ในนั้นด้วย จริงมันก็มีทุกรุ่นนะ1รุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น CGM48 เฮ้ยเดี๋ยวเราจะมา ดู MV เพลง Sayonara Crawl นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ไม่เสียเวลาเข้าไปดูเลยอ่ะ3 2 1ไป โอเคมาละ เป็นเกาะ Sayonara Crawl Center 4คนมาละ อ่ะแชมพู
さよなら黒ท้องทะเลสีครามริบระยับตา แต่เผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
ปูเป้
さよなら
ทีนี้ลิขสิทธิ์จะเยอะหน่อยนะ
黒มอบใจไปให้เธอเพียงใด แต่เธอคงไม่รับรู้สักนิดเลยหากสายยังคงรออย่างเงาเงาดูร้อนแกล้งเราทำไม
สีฟ้าสีฟ้ามาแล้ว
กลมๆส้มๆใหญ่ ก็ถึงที่ลอยตรงนั้นเห็นกันอยู่
แชมพูมีอูคูเลเล่ด้วย
ก็ไม่รู้ ว่าเธอจะพาไปได้ไหม สักขอบที่กันเขตแต่ว่ามันจะเป็น
โรโบย
ไปได้ไง ก็เพราะว่าฉันคงไม่อาจว่ายไปไกลเท่าเธอรอ
เอาฮุก
ใช้แค่ผ้าเช็ดตัวมาห่อกาย
น้องมิ้น
ในใจยังแอบสั่นไหว
เนี่ยคันนี้มาแล้วคันนี้ไป
พอเธออยู่ตรงนี้ไม่มีใครได้ไหม ภายใต้แสงอาทิตย์ที่มีแค่เพียงเราสอง เจ็บ
ซีรีส์
ใน คือรอ
ซีรีส์สวย
รู้มันจะปวดเหลือเกินแทบมีน้ำตา จะใกล้จะไกล ขอเป็นเธออยากจะเจอมีแต่เธอทุกเวลา เจ็บในคือรอรู้มันแอบเก็บไว้ซ่อนอยู่ข้างใน จะรู้ไหมว่าฉันคอยเฝ้าม งอยู่แค่รู้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้นเกิดอาการเต้นแรงในใจ
ถอดเสื้อครับว่า
ไม่ใช่เป็นแค่เพียง
ก็เนี่ยแหละตามที่คาดไว้
ศาสตร์ที่ว่ายเล่นน้ำของเด็กๆมันคือทะเลที่ลึกกว้างเกินจะลงไป
ชุดว่ายน้ำของ 48 ไทยมันก็ต้องประมาณเนี้ยแหละต้อง เซ็กซี่นิดนึงแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบเป็นบิกินี่เหมือน
ความเป็นผู้ใหญ่
วงพี่เลย
อิสระนี่มันไปไกลมากมา
นี่ก็รู้อยู่แล้วแหละ
ยก็เพราะว่าฉันคงไม่อาจก้าวเข้าไปถึงใจเธอ
สีฟ้าน่ารักนะ ตัวไหนก็น่ารักอ่ะ
เธอยังเป็นเหมือนเดิมในวันนั้นเธอยังคงไขว่และคว้า
แต่นี่แยกเป็นสีอันนี้สีเหลืองนะ
ที่คอยแข่งกับใครๆตลอดเวลาจุดหมายที่เธอว่ายไปบอกได้หรือเปล่าเธอ
แทนน่ารักเนี่ย อันนี้มีสีฟ้าวะ
ไซโยนาราคุโรโอรุท้องทะเลสีครามระยับตา แดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา ไซโยนาราคุโรโอรุมอบใจไปให้เธอเพียงใด แต่เธอคงไม่รับรู้สักนิดเลยหากสายยังคงรออย่างเงาเงาดูร้อนแกล้งเราทำไม
อธิบาย สำหรับผมเนี่ยชุดไหนก็น่ารักอยู่แล้วอันนี้
思い出黒おるならที่พ้นผ่านต้องมีสักวันก็เหมือนร่องรอย
ชอบฟังภาษาญี่ปุ่นมาก
บน ตัวเราแดดที่เผาคงไม่นานก็จะไป โอโมอิเดคุโรโอรุไม่ว่าจะรักสักเท่าไร จะรู้ไหมว่าหัวใจที่รออยู่ต้องการออกซิเจนมาหล่อเลี้ยงต้องการเพียงแค่เธอมีใจ ไม่รู้เธอเข้าใจบ้างไหม รักเธอมากเกินใครๆได้ยินลมหายใจบ้างไหม
อันนี้ก็ น่ารักไม่เปลี่ยน ตาก็เหมือนกัน จบละ
สวัสดีผู้เล่นบนแรงทุกท่าน
โอเค จบแล้วเนาะ
เกมของเรา
100% ก็ตามที่ผม วิเคราะห์เอาผมไม่ได้คาดหวังนะว่าจะเป็นแบบชุดแบบว่ายน้ำแบบบิกินี่เหมือน เป็นเหมือน AKB ผมคิดอยู่แล้วว่า ผมไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก ก็ อย่างที่คาดคิดไว้ ชุดว่ายน้ำก็อาจก็ออกแนวเซ็กซี่นิดนึงแต่ก็ไม่ได้ ขนาดนั้นมันออกแนวน่ารักมากกว่า เนาะมันก็ตาม นะความเหมาะสม ของ48 ไทยเนี่ย นะ ถ้าพูดกันตามตรงนะ ถ้าเอาชุดว่ายน้ำบอกว่ายังเซ็กซี่น้อยกว่า ชุดจิมหลักของวง AKB อีกนะ ส่วนชุดจิมหลักเลยอันนี้ก็ โอเคก็ยังออกแนวน่ารักมากกว่า ก็ไม่เท่าไหร่นะความเซ็กซี่ อันนี้ผมก็ความคิดเห็นของผมนะ แต่ถ้าชุดไหนน้องก็น่ารักอยู่ดี นะ ผมโอตาบ้านนอกก็ไม่มีอะไร พูดมากละ อีกอย่าง MV ที่ MV ทำออกมาดีอันนี้ลุมพืชไป ทุกฉากทุกสีสันเนี่ยผมชอบมาก ทั้งสีสันทั้งเนี่ย มีแบบไง <laughs> อธิบายยากเหมือนกันนะ แบบฉากก็ที่แบบเล่นน้ำอะไรเงี้ยมันก็ดูเป็นธรรมชาติของน้องๆเดีย นะฉากที่สระน้ำอ่ะ โอเคงั้นโอเคงั้นผมมาจบแล้วกัน ผมโอตะบ้านนอกก็จบ แต่เพียงเท่านี้นะครับผมโอตะบ้านนอกแห่งอาณาจักรล้านนาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ